บ้านเมืองจะเรืองรุ่งต้องผดุงศาสนา ศีลธรรมย่อมนำพาปวงประชาสุขสบาย แห่งใดมิเสริมศาสตร์ศีลพินาศธรรมห่างเหิน แห่งนั้นไม่เจริญ ความจำเริญบ่ห่อนมี ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนคนใจบุญพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน วัดเนินตูมเดิมทีเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เมื่อล่วงผ่านมาตั้งแต่ 2410 ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ชื่อหลวงปู่เพ็งได้มาปักกลดอาศัยเพื่อประพฤติวัดปฏิบัติธรรม หลวงปู่เพ็งท่านเก่งในวิชาคาถาอาคม และเป็นพระรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร ชาวบ้านจึงให้ท่านได้พำนักอาศัยอยู่ณป่าไม้มะตูม หลวงปู่เพ็งได้อาศัยอยู่ และท่านก็ได้มรณภาพลง ชาวบ้านก็ได้ไปนิมนต์พระมาจำพรรษารูปแล้วรูปเล่า จนกระทั่ง 2539 ทางกรมการศาสนาได้ยกให้เป็นวัดถูกต้องตามพระพุทธศาสนา ได้มีเจ้าอาวาสหลายรูปต่อหลายรูปมาพำนักจำพรรษา และจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ชาวบ้านได้รวบรวมจตุปัจจัย พลังศรัทธา พลังปัญญาสร้างอุโบสถขึ้นหนึ่งหลัง วางศิลาฤกษ์วันจันทร์แรม 13 ค่ำเดือนอ้าย 2549 ล่วงมาแล้ว บัดนี้อุโบสถก็ยังไม่แล้วเสร็จ อาตมาภาพพระอาจารย์ดอกอ้อได้มาทำหน้าที่รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเนินตูม 2 ปีล่วงผ่านมาอาตมาภาพตั้งใจในปีที่ 3 ที่จะกระทำการสร้างอุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จเป็นอุโบสถที่สร้างถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 70 ปีครองราชย์งบประมาณในการสร้าง 7 ล้านบาท สร้างถวายแด่องค์ราชาผู้เป็นที่รักยิ่งของแผ่นดิน บัดนี้ได้ดำเนินการสร้างซึ่งหลังคามุงด้วยเมทัลชีทได้แล้วเสร็จใกล้จะสมบูรณ์ ประมาณเดือนสิงหาคมก็จะได้ยกช่อฟ้า และด้วยกันนั้นทางนายช่างก็จะได้ก่อในตัวอาคารไปด้วยพร้อมกัน ตั้งใจเจตนาอันบริสุทธิ์ ภายในปี 2563 อุโบสถหลังนี้จะแล้วเสร็จสำเร็จเป็นโบสถ์มิใช่เพียงแค่ทำสังฆกรรม แต่เป็นโบสถ์กระทำซึ่งการปฏิบัติธรรมของลูกๆหลานๆนักเรียนเยาวชน ที่จะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นหน่อแห่งพุทธศาสนา ฉะนั้นขอเรียนเชิญเจริญพร ผู้มีจิตศรัทธาใคร่ในพระพุทธรัตนตรัยใคร่ในองค์ราชารัชกาลที่ 9 มาร่วมกันสร้างอุโบสถให้สำเร็จ ภายในอุโบสถมีสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรก ทางอาจารย์นิติกิจกิตติศรีวรนันท์พร้อมด้วยญาติธรรมศิษยานุศิษย์ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพ บัดนี้ได้หล่อด้วยก้อนหินแห่งสัจจะอธิษฐานสำเร็จแล้วเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมเวลา 9 นาฬิกาเรียนเชิญเจริญพรร่วมพิธีเบิกพระเนตรสมเด็จองค์ปฐมท่านทั้งหลายมาร่วมสร้างอุโบสถให้สำเร็จก่อนจะถึงเดือนธันวาอุโบสถวัดเนินตูมสำเร็จเสร็จกิจเรียนเชิญเจริญพรมาร่วมบุญสุนทานในการครั้งนี้โดยพร้อมกันพันดวงเดือนส่องสว่างอยู่กลางหาวหมื่นดวงดาวพลังแรงแสงสดใสแสนดวงแก้วแววผุดผ่องงามยองใหญ่ไม่เท่าหนึ่งดวงใจไฟสามัคคีเรียนเชิญเจริญพรมาร่วมสร้างโบสถ์วัดเนินตูมเจริญพร